อาจจะบอกว่าพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่ามาให้ดูของตกทอดถึงจุนย่าแล้วนะ ใบนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันน่ารักมาก เขาไป crossbody หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะน่าเอ็นดูค่ะเนี่ย อันนี้ก็น่ารักนี่แค่นี้คืบนึงเอ็นดูไหมแต่ใบนี้เนี่ยเป็นใบ LV ที่พระเพื่อนเขาชอบมาก ก็เลยคิดว่าก็เก็บไว้ให้จุนย่าละกันชาแนลดูสิน่ารักมาก เป็นอะไรที่จุ๋มจิ๋มอีกเหมือนกันอีกใบค่ะสำหรับจุนย่านะลูก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบแม่อุ คุณยายอุ๊พาซ่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อาจจะบอกว่าพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่ามาให้ดูของตกทอดถึงจุนย่าแล้วนะ ที่บอกพิเศษเพราะอะไร เพราะถึงจุนย่าแล้ว ก็ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าแม่อุก็จะมีนู่นมีนี่เยอะแยะอะไรเงี้ย ก็อยากจะแบ่งปันเก็บไว้ให้หลาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอะไรที่แม่อุจะเก็บไว้ให้กับจุนย่านะคะ แต่ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมนะ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องแม่อุด้วยนะคะพะเพื่อน สกุลไทย ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไป เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็รู้แล้วนะคะว่าแม่อูเนี่ยมีหลานนะคะ น้องจุนย่าเป็นหลานสาวบอกเลยนะคะว่าดีใจสุดฤทธิ์สุดพลังมาก แล้วก็เป็นขวัญใจของแม่มาก แล้วก็เป็นขวัญใจของทุกคนในครอบครัว ทีเนี้ยแม่ก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า แหมตั้งแต่มีหลานมานี่นะ โอเคละต่อไปเนี้ยไม่ต้องง้อละพะเพื่อนเมื่อก่อนที่จะง้อทะเลาะกันตลอดเกี่ยวกับเรื่องแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรเงี้ยแต่ก็หวังว่านะจุนย่าต้องเข้าข้างยายนะลูกทำให้ยายมีความสุขนะคะยายแก่แล้วนะใช้ของที่ยายซื้อมาให้แม่หนูและแม่หนูก็ไม่ค่อยใช้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าใบไหนที่ยายเนี่ยคิดว่ายายจะเก็บไว้ให้กับจุนย่าใช้นะคะ อย่าว่านะว่ายายเนี่ย spoil หลานนะไม่ได้ spoil อะไรเลยค่ะเพราะมันเป็นของที่มีอยู่แล้ว เราก็คิดว่าต่อไปก็ไม่ต้องซื้อก็เอาของเนี่ยที่ตกทอดจากแม่เขาที่ยายซื้อให้ก็ให้กับเขาเพราะยังไงเนี่ยเด็กวันหนึ่งเนี่ยเขาก็คงมีความอยากสวยอยากงามอยากแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็มีให้เขาอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อใหม่อ่ะใบแรกก่อนเลยที่แม่เนี่ยเพิ่งได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยแล้วคิดเลยนะว่า2ใบเนี้ยน่าจะเหมาะกับจุนย่าเลยเพราะว่าแม่ได้มาตอนที่พระเพื่อนเนี่ยท้องใหม่ๆเลยนะคะนี่ค่ะคือ2ใบนี้เบาๆก็เบาจริงๆนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบบอกเลยว่ามันเป็นกระเป๋าที่น้ำหนักนี่เบามากแล้วตอนที่เขาเอาเข้ามาเนี่ยคือหมดแล้วหมดเลยพอเห็นปุ๊บว่ามีไซส์นี้ด้วยนะแม่เลยบอกพ่อเพื่อนเลยบอกลูกซื้อเก็บไว้ไหมเพราะราคามันไม่ได้แรงด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่มีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงตอนนั้นมันเป็นช่วงอะไรสักอย่างอะนะคะเขาเอาเข้ามาแล้วก็จะมีไซส์เนี่ยเป็นไซส์พิเศษต้องสั่งแบบเหมือนกับว่าต้องจองตามคิวและแม่ก็จองไปทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้2ใบนี้มาแต่แม่ก็มีความรู้สึกว่าเอาอะไรที่เราชอบแล้วก็เป็นสีที่รู้สึกว่ามันน่ารักอ่ะแม่ก็เลยเลือกมาเลยว่าเป็นสีแดงใบหนึ่งแล้วก็สีฟ้าใบหนึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบกระทัดรัดพอเขาโตสัก 4-5 ขวบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงอาจจะต้องมีข้าวมีของก็จุกกระจิกอะไรของเขาอะนะก็อย่างน้อยๆเนี่ยให้เขายัดใส่ในกระเป๋าใบใดใบหนึ่งเนี่ยที่เขาเลือกในแต่ละครั้งอะนะคะอันเนี้ย2ใบนี้ที่ได้มาล่าสุดเลยแล้วก็ยังพูดกับเพื่อนเลยว่าแม่จะซื้อเก็บไว้ให้กับจุนย่าน่ารักมากนี่ค่ะเบาๆ2ใบแล้ว2ใบนี้นะคะไม่ใช่ มรดกตกทอดมาจากพระเพื่อนนะเป็น2ใบที่ยายเนี่ยซื้อเก็บไว้ให้จุนย่าละกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นใบใหม่ที่ซื้อให้เขานะคะรอจุนย่าโตอีกนิดนึงนะคะก็คงจะได้เห็นจุนย่าถือแล้วถ่ายลง IG นะนี่ค่ะ2ใบนี้นะ ต่อมานี่เป็นตัวนี้ Micro Dior นี่ค่ะเห็นไหมคะใบนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันน่ารักมากบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่จุ๋มจิ๋มอ่ะแล้วถ้าเขาไป crossbody หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะน่าเอ็นดูค่ะเนี่ยน่าเอ็นดูเห็นไหมคะอีกหนึ่งใบต่อไปนะคะใบนี้เป็นใบ Off-White อันนี้ก็น่ารักนี่แค่นี้คืบนึงเอ็นดูไหมก็มันก็เหมาะสำหรับเด็กที่แบบอายุแบบประมาณสัก 5-6 ขวบอะไรอย่างเงี้ยก็สะพายน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ใบนี้อันนี้ก็มรดกตกทอดจากแม่เขาแต่ตอนที่พระเพื่อนเขาได้มาเนี่ยเขาไม่ได้สะพายหรอกเขาเอามานี่ค่ะมาสอดกับเข็มขัดแล้วก็เอามาคาดเอวแต่แม่เนี่ยยังบอกเขาเลยบอกว่าเก็บไว้แล้วกันใบนี้แล้วก็เอาสายเนี่ยมาคล้องไว้เนี่ยเก็บไว้ให้จุนย่าได้เนี่ยมันก็จะเป็นไซส์แบบกำลังน่ารักน่ารักก็น่ารักเหมาะสำหรับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเป็น Off-White ต่อมานะคะใบนี้แต่ใบนี้เนี่ยเป็นใบ LV ที่พระเพื่อนเขาชอบมากแล้วตอนมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่เขาออกมาเนี่ยโอ้โหมันเป็นที่ท็อปฮิตมากเลยนะแม่ก็ตามหาให้เขาเหมือนกันนะแต่แม่เขาก็ใช้หลายครั้งเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็เลยคิดว่าก็เก็บไว้ให้จุนย่าละกันยังเคยพูดกับพระเพื่อนเลยหรือไอ้ใบกระจุ๋มกระจิ๋มเนี่ยเรารวบแล้วเราเอาไปขายดีไหมแล้วก็มาซื้ออะไรที่หนูชอบอะไรเงี้ยแต่พอมามีจุนย่าปุ๊บเอาไปต้องขายละเพราะมันเป็นไซส์ที่เหมาะสำหรับเด็กตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็มรดกตกทอดจากแม่เขานะคะนี่ต่อมานะคะเป็นใบนี้ Chanel ดูสิน่ารักมากน่ารักจริงๆอันเนี้ยเป็นอะไรที่จุ๋มจิ๋มอีกเหมือนกันใบที่แม่ก็คิดเหมือนกันว่าอีกหน่อยก็ให้เขามาใส่แบบ crossbody น่ารักแต่ใจอะตอนที่ซื้อเนี่ยไม่ได้คิดนะว่ามันเล็กขนาดนี้นะแต่พอสั่งไปแล้วอะมันไม่ได้แล้วไงเราต้องมีความรับผิดชอบไงก็เอาก็เอาก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็ใส่แค่การ์ดอะเนี่ยค่ะใส่แค่การ์ดเท่านั้นเลยมันใส่อย่างอื่นแทบไม่ได้เลยตอนช่วงมีน้องจุนย่าแกก็อาจจะใส่เศษสตงสตังอะไรเงี้ยอันเนี้ยน่ารักน่ารักอีกแล้วน่ารักทุกอย่าง ต่อไปนะคะเป็นใบนี้ใบนี้ก็น่ารักอีกอันนี้เนี่ยก็คือพระเพื่อนตอนที่เขาขอแม่ซื้อเนี่ยเขาก็เห็นคนเนี่ยมาคาดเอวเขาบอกว่าเนี่ยลูกอ่ะอยากได้เพราะว่าเอามาตกแต่งเวลาใส่กางเกงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแม่ก็บอกว่าเออก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าอันเนี้ยถ้ายังไงเนี่ยแม่ก็คิดว่าเก็บไว้ให้จุนย่าแล้วกันนะลูกนะเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่จุ๋มจิ๋มอะค่ะนี่ก็ให้จุนย่าเนี่ย crossbody เหมือนเดิมสามารถที่จะให้เขาถือได้นี่ไงน่าเอ็นดูไหมคะน่าเอ็นดูมากนี่ให้เขาถือก็ต้องก็แต่งอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปงานหรือออกไปข้างนอกกับยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็น่ารักอันนี้คือชาแนลนะคะต่อมานะคะใบนี้มันก็คือพูดง่ายเลยนะมันเป็นอะไรที่รุ่นที่แม่คิดว่าคนที่ชอบชาแนลเนี่ยน่าจะมีเกือบทุกคนเลยนะเพราะมันเป็นใบที่กำลั มันกำลังกระทัดรัดแล้วมันก็เหมาะสำหรับคนหลายๆวัยนะเก็บไว้ให้จุนย่าเนี่ยจุนย่าก็ทันใช้ก็เป็น crossbody เหมือนกันแต่ใบเนี้ยเพื่อนเขาก็ใช้บ่อยเวลาไปเมืองนอกเมืองนอกอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนสะพาย crossbody นะคะจุของได้ดีพอสมควรเลยแหละอันเนี้ยนี่นะลูกมรดกตกทอดของจุนย่าเหมือนกันนะจ๊ะ ต่อมานะคะใบนี้ก็น่าเอ็นดูอีกอะเป็นกุชชี่มันก็จะถือกระด้องกระแดงกระด้องกระแดงมันก็เป็นสีแบบน่ารักน่ารักจริงๆมันจะมีสีดำอีกใบหนึ่งแต่แม่มีความรู้สึกว่าถ้าเป็นเด็กๆเนี้ยถ้าเป็นสีชมพูเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบดูแบบว่าจุ๋มจิ๋มไงบอกกับเพื่อนๆเลยแบบไว้เวลาเขาจะต้องไป งานแบบโตอีกหน่อยอ่ะให้จุนย่าเนี่ยถือแบบเนี้ยไปงานมันก็น่าเอ็นดูดีอะค่ะใบนี้นี่โอ้โหตอนที่ซื้อมาที่แม่เคยออกคลิปไปอ่ะโอ้ยคน DM มาถามเยอะมากเพราะแม่ซื้อมาได้เนี่ยใบหนึ่งนี่ถูกมากเลย 25,000 ตอนนั้นนะคือเขาเซลล์ไง 50% ก็นี่แหละอีกใบค่ะสำหรับจุนย่านะลูกต่อมานะคะใบนี้เป็นของโพเอนซ่าค่ะใบนี้เนี่ยแม่เองเนี่ยเป็นคนชอบที่ได้มาคราวที่แล้วเนี่ยก็คือผ่านช็อปเขาถอยกลับไปบอกพระเพื่อนส่งมาหาเขาว่าลูกเอาไหมนี่ใบนี้น่ารักมากพอเขาเห็นปุ๊บเขาบอกอุ้ยเอามือแม่เนี่ยแหละวัดแล้วก็ส่งมาให้เขาบอกเนี่ยลูกแค่เนี้ยคืบหนึ่งแค่เนี้ยแล้วตอนช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่พระเพื่อนเนี่ยคือเขาชอบกระเป๋าอะไรที่เล็กๆอ่ะอะไรที่ผลิตออกมาเล็กๆนี่คือแกเอาหมดอ่ะพอใบนี้ออกมาซื้อหามาให้เขาแล้วนะคะสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็มีสีเขียวออกมาอีกเอ้าแม่ก็ไปเจออีกก็ส่งไปให้เขาดูบอกพระเพื่อนเอาไหมลูกสีเขียวโอ้โหพอเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยนางบอกเอาก็คือสีเขียวนั่นก็เก็บไว้ให้จุนย่าเหมือนกันแต่วันนี้ก็คือเอาแต่สีดำมาแล้วกันนะคะ นี่แล้วต่อมาคองสตองนี่ดูสิน่ารักมากเอามาผูกทำเป็นโบอันนี้แม่ดูที่เคยพูดไว้แหละว่าเคยเห็นในคลิปเนี่ยคนเขาผูกกันแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่น่าเอ็นดูแล้วก็จุนย่าถือได้แล้วถ้าจะทำอีกอันหนึ่งก็คือเราจะมีแบบเหมือนกับเป็นโซ่ค่ะเปลี่ยนจากโบเนี่ยเอาโซ่นั้นน่ะมาคล้องแล้วก็ให้จุนย่าเนี่ยสะพายเป็น crossbody ได้มันจะเป็นไซส์แบบจุ๋มจิ๋มอ่ะอีกใบหนึ่งใบสุดท้ายนะคะที่จะเป็นมรดกตกทอดให้กับจุนย่านี่ น่ารักมากแม่คิดว่าถ้าถึงตอนที่จุนย่าจะใช้เขาอาจจะใช้เป็นแบบแขวนคออย่างเงี้ยค่ะมันน่ารักไงหรือไม่ว่าแบบโอเคถ้าตอนเขาตัวเล็กๆแบบพอเดินได้อย่างเงี้ยแล้วเอามาให้เขาสะพายแบบเป็น crossbody แล้วก็มาเหมือนกับแต่งกับตัวเองกับเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแม่ว่ามันก็คงจะน่าเอ็นดูอยู่นะเนี่ยน่ารักจริงๆเลยนี่น่ารักมากเอาละค่ะทุกใบเนี่ยนะที่แม่เนี่ยเอามาให้ดูเนี่ยนะมรดกตกทอดค่ะ ให้กับจุนย่านะคะไม่ต้องเลยไม่ง้อคุณหรอกนี่ค่ะยังมาแอบดูอีกนะสมบัติของตัวเองไม่ง้อแล้วนะจ๊ะตอนนี้มีคนมาช่วยใช้แล้วจุนย่านะอย่าลืมนะคะลูกต้อง
ย่าไม่เอาเลย
ช่วยยายใช้นะคะไม่เป็นไรถ้าไม่ใช้อีกหน่อยก็ขายเลย งอนยายงอนถ้าไม่ใช้นะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกระเป๋าของแม่เขาแล้วก็มาเป็นมรดกตกทอดที่ยายคิดว่าจะเก็บไว้ให้เป็นของจุนย่าใช้ในอนาคตข้างหน้านะคะเอาละค่ะก็คงจะจบประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe ให้แม่อุ๊ด้วยนะคะเดี๋ยวไปตามคลิปต่อๆไปอีกนะคะบ๊ายบาย